ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์อาร์เซนอลเริ่มต้นกันที่ สวัสดีครับแฟนๆ The Gunners และคอลูกหนังพรีเมียร์ลีกทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับพอดแคสต์ที่จะเจาะลึกทุกแง่มุมของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลกันแบบถึงกึ๋นเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่บอกเลยว่าฟังแล้วใจฟูแน่นอน นั่นก็คือ 5 เหตุผลที่อาร์เซนอลจะผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ หลายคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย พูดเร็วไปหรือเปล่า เพิ่งจะผ่านไปแค่ 5 เกมเอง ใจเย็นๆครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเราดูจากเกมล่าสุดที่เปิดบ้านเอมิเรตส์สเตเดียมเสมอกับแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแบบสุดดราม่า 1-1 มันมีสัญญาณอะไรบางอย่างซ่อนอยู่เยอะมากครับ เกมเกมเดียวเนี่ยนะ บอกอะไรได้ขนาดนั้นเลยเหรอ บอกเลยว่าใช่ครับ มันไม่ใช่แค่ผลเสมอธรรมดา แต่มันคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทำให้เราเห็นภาพใหญ่ว่า ทีมของมิเกลอาร์เตต้าชุดนี้มีดีพอที่จะไปถึงฝั่งฝันแล้วจริงๆ วันนี้เราจะมาแกะรอยเรื่องนี้กัน ว่าทำไมผมถึงมั่นใจขนาดนั้น ไปฟังเหตุผลข้อแรกกันเลยดีกว่าครับ เหตุผลข้อแรก อาร์เตต้าคนที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเอาชนะไม่ได้อีกต่อไป ใช่ครับคุณฟังไม่ผิด นี่คือจุดที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ จากเกมล่าสุดที่เราเห็นกัน มิเกล อาร์เตต้าได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับตัวเอง ด้วยการเป็นผู้จัดการทีมคนแรกที่คุมทีมลงเล่นในลีกเจอทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาแล้วไม่แพ้ติดต่อกันถึง 5 นัดซ้อน สถิตินี้มันไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับทุกคน ถ้าเราย้อนกลับไปดูสถิติเก่าๆ จะเห็นเลยว่าช่วงแรกที่อาร์เตต้าเข้ามาคุมทีมเนี่ย เขาแพ้ให้กับเป๊ปซึ่งเป็นอดีตอาจารย์ของเขาไป
ตัวของเป๊ปเองหลังจบเกมก็ยอมรับแบบลูกผู้ชายเลยนะครับ เขาให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports ว่า โดยรวมแล้วอาร์เซนอลเล่นได้ดีกว่า และเขายังบอกอีกว่า บางครั้งคุณก็ต้องเล่นเกมรับ ยอมรับมัน เพราะคู่แข่งของคุณดีกว่า และคุณต้องเอาตัวรอดด้วยวิธีนั้น ซึ่งเราก็ทำได้ นี่คือคำพูดจากปากของกุนซือระดับโลกที่ยอมรับในคุณภาพของอาร์เซนอลอย่างแท้จริง มันแสดงให้เห็นว่าตอนนี้อาร์เตต้าได้ก้าวข้ามจากการเป็นแค่ลูกศิษย์มาเป็นคู่ต่อกรที่สมน้ำสมเนื้อของเป๊ปได้อย่างเต็มภาคภูมิแล้ว ดีแคลนไรซ์กัปตันทีมของเราก็มองเห็นจุดนี้เช่นกัน เขาบอกว่า แนวทางการเล่นเกมรับของแมนเชสเตอร์ซิตี้คือเครื่องหมายของการให้ความเคารพต่อเดอะกาเนอร์ส เราได้รับการยอมรับจากคู่แข่งแล้ว พวกเขารู้ถึงคุณภาพที่เรามีตั้งแต่แดนหน้าไปจนถึงแดนหลัง ไรซ์กล่าว การที่โค้ชของเราสามารถวางหมากต่อกรกับโค้ชเบอร์หนึ่งของโลกได้อย่างไม่เป็นรองนี่แหละครับ คือเหตุผลสำคัญข้อแรกที่บ่งบอกว่าอาร์เซนอลชุดนี้พร้อมแล้วสำหรับการเป็นแชมป์ เหตุผลข้อที่ 2 หัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้และสปิริตของนักสู้
แท็กติกจะดีแค่ไหนก็ไร้ความหมายครับ ถ้าผู้เล่นในสนามไม่มีหัวใจที่แข็งแกร่งพอ และนี่คืออีกหนึ่งคุณสมบัติที่ทีมชุดนี้มีอยู่อย่างเต็มเปี่ยม ซึ่งมันถูกพิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ลองนึกภาพตามนะครับ อาร์เซนอลโดนนำไปก่อนตั้งแต่ต้นเกมแค่นาทีที่ 9 จากการหลุดเข้าไปยิงอย่างเยือกเย็นของกองหน้าอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ หลังจากนั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ถอยไปตั้งรับกันอย่างแน่นหนา แถมในช่วงท้ายเกมยังเปลี่ยนตัวผู้เล่นเกมรับลงไปเพิ่มจนเล่นหลัง 5 คน
เหตุผลข้อที่ 3 ขุมกำลังเชิงลึกและ super sub ที่พร้อมเปลี่ยนเกม มีเรื่องตลกในวงการฟุตบอลที่เขาพูดกันว่าแชมป์ลีกไม่ได้ตัดสินกันที่ผู้เล่นตัวจริง 11 คน แต่ตัดสินกันที่ผู้เล่นบนม้านั่งสำรอง ซึ่งสำหรับอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้คำพูดนี้ดูจะกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมาทันทีครับ เพราะเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นอีกครั้งที่ตัวสำรองของมิเกลอาร์เตตาลงมาสร้างความแตกต่างได้อย่างชัดเจน เรามาดูกันที่ประตูตีเสมอกันอีกครั้งนะครับ คนที่แอสซิสต์หรือจ่ายบอลให้คือเอเบเรชีเอเซ่ซึ่งถูกเปลี่ยนตัวลงมาในช่วงพักครึ่ง ส่วนคนยิงประตูก็คือกาเบรียลมาติเนลลี่ที่ถูกส่งลงสนามมาในนาทีที่ 80 แทนที่กองหลังอย่างเยเรียนทิมเบอร์ พูดง่ายๆก็คือ ทั้งคนสร้างโอกาสและคนจบสกอร์ในประตูสำคัญนี้ ล้วนมาจากม้านั่งสำรองทั้งสิ้น นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ในเกมกับแอตเลติกบิลเบา มาติเนลลี่ก็เพิ่งลงมาเป็นตัวสำรองและทำได้ 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์มาแล้ว การที่ทีมมีผู้เล่นคุณภาพสูงรออยู่ที่ข้างสนาม มันทำให้อาร์เตต้ามีทางเลือกในการแก้เกมที่หลากหลาย เขาสามารถปรับเปลี่ยนแท็กติกได้ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า อย่างในเกมกับซิตี้พอครึ่งแรกดูตื้อๆตันๆ ครึ่งหลังอาร์เตต้าก็ส่งผู้เล่นที่มีความคิดสร้างสรรค์อย่างบูคาโยซาก้าและเอเบเรชีเอเซ่ลงไป ซึ่งเอเซ่เองก็เกือบทำประตูได้ด้วยซ้ำ แต่ถูกจานลุยจิ ดอนนารุม่าโชว์ซูเปอร์เซฟปัดออกไปได้ก่อน การมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งแบบนี้มันสำคัญมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูกาลที่ยาวนานและมีการแข่งขันหลายรายการ มันทำให้ทีมสามารถยืนระยะได้ดีกว่า สามารถทดแทนผู้เล่นที่บาดเจ็บ เกมล่าสุดที่เสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นการตอกย้ำสถิตินี้ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก แม้ว่าจะไม่ได้ 3 คะแนนเต็ม แต่การไม่แพ้ให้กับทีมระดับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีเป๊ป กวาร์ดิโอลาคุมทีม ก็ถือเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม และเป็นการรักษาสถิติไร้พ่ายในบ้านต่อทีมใหญ่เอาไว้ได้ต่อไป ซึ่งมันช่วยสร้างความมั่นใจให้กับทีม และสร้างความเกรงขามให้กับคู่แข่งที่จะต้องมาเยือนที่นี่ในอนาคต การมีเกมในบ้านที่แข็งแกร่งดุจป้อมปราการแบบนี้แหละครับ คืออีกหนึ่งรากฐานสำคัญที่จะนำพาอาร์เซนอลไปสู่ตำแหน่งแชมป์ได้ และเหตุผลข้อสุดท้ายข้อที่ 5 คุณภาพเฉพาะตัวของนักเตะที่สามารถตัดสินเกมได้ สุดท้ายแล้วไม่ว่าแท็กติกจะดีแค่ไหน ทีมเวิร์กจะยอดเยี่ยมเพียงใด แต่ในเกมฟุตบอลที่สูสีและตัดสินกันด้วยรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ บางครั้งคุณก็ต้องการช่วงเวลาแห่งเวทมนต์ Moment of Magic จากนักเตะเพียงคนเดียวที่จะสามารถตัดสินเกมได้ และอาร์เซนอลชุดนี้ก็มีผู้เล่นแบบนั้นอยู่หลายคน โดยคนที่โดดเด่นที่สุดในเกมล่าสุดก็คงหนีไม่พ้น กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ครับ ปีกชาวบราซิลคนนี้มีสถิติที่น่าทึ่งมาก เมื่อต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลา ประตูล่าสุดที่เขายิงได้ทำให้ตอนนี้เขามีส่วนร่วมโดยตรงกับประตูในพรีเมียร์ลีกที่เจอกับซิตี้ไปแล้วถึง 4 ประตู แบ่งเป็น 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ซึ่งเป็นสถิติที่สูงที่สุดในบรรดาผู้เล่นอาร์เซนอลทุกคน นับตั้งแต่ที่เป๊ปเข้ามาคุมทีมในปี 2016 เลยทีเดียว ไม่เพียงเท่านั้นยังมีอีกหนึ่งสถิติที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับมาร์ติเนลลี่นั่นก็คือ อาร์เซนอลไม่เคยแพ้ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่เขายิงประตูได้เลย
โดยแบ่งเป็นชนะถึง 30 นัด และเสมออีก 8 นัด นี่มันสถิติของผู้เล่นที่เกิดมาเพื่อเป็นตัวตัดสินเกมอย่างแท้จริง หลังจบเกม มาร์ติเนลลี่ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า มันคือช่วงเวลาแบบนี้แหละที่ผมทำงานอย่างหนักเพื่อมัน มันเป็นบอลที่ยอดเยี่ยมจากเอฟส์และผมก็แค่พยายามส่งมันเข้าไปตรงตาข่าย การจบสกอร์ของเขาในจังหวะนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ มันคือการผสมผสานกันระหว่างการวิ่งหาช่องที่ชาญฉลาด และความเยือกเย็นในการยิงประตูแบบสุดยอดการยิงลอบ ซึ่งดีแคลนไรซ์ก็ยกย่องว่า การวิ่งและการจบสกอร์ของเขามันน่าเหลือเชื่อมาก เขาคู่ควรกับมันที่สุด การมีผู้เล่นที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ในชั่วพริบตาแบบนี้อยู่ในทีม คืออาวุธชั้นดีที่จะช่วยให้อาร์เซนอลสามารถเก็บคะแนนสำคัญในเกมที่ยากลำบากได้ตลอดทั้งฤดูกาล และนี่ก็คือเหตุผลข้อสุดท้ายที่ทำให้เราเชื่อว่า ปีนี้อาจจะเป็นปีของพวกเขาก็เป็นได้ครับ แน่นอนว่าเส้นทางยังอีกยาวไกลครับ ตารางคะแนนตอนนี้ลิเวอร์พูลซึ่งเป็นแชมป์เก่า ยังคงนำเป็นจ่าฝูงด้วยการชนะรวด 5 นัด และทิ้งห่างอาร์เซนอลอยู่ 5 คะแนน และทีมยังมีจุดที่ต้องปรับปรุงอยู่บ้าง อย่างเช่นการสร้างโอกาสให้กับกองหน้าตัวใหม่อย่างวิกตอร์ เกียวเกเรส ที่ในเกมล่าสุดยังไม่มีโอกาสยิงเลย ซึ่งอาร์เตต้าเองก็ยอมรับว่าทีมต้องป้อนบอลให้เขาได้ดีกว่านี้ แต่จากทั้ง 5 เหตุผลที่เราคุยกันไป ทั้งมันสมองของอาร์เตต้า หัวใจนักสู้ ขุมกำลังเชิงลึก ความแข็งแกร่งในบ้าน และคุณภาพของนักเตะ มันคือสัญญาณที่ชัดเจนว่าอาร์เซนอลในปีนี้ มีครบทุกองค์ประกอบที่ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกพึงจะมีแล้วจริงๆ
ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าว อาร์เซน่อล พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ